ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2 และสุขุมวิท 62 ไม่มีสาขาอื่นนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย เป็นไงครับคุณเฮงวันนี้
มีความสุขเต็มอิ่มครับ
โอ้โห
เต็มอิ่มทั้งความสบายใจและอิ่มท้องด้วยเพราะ
เชื่อ
<laughs>
เมื่อกี้พี่เขาเลี้ยงข้าว
เชื่อ
อ๋อเหรอ
<laughs> นะครับอิ่มทุกอย่างอะเดี๋ยวคนดูก็ต้องอิ่มและหลับอิ่มเต็มอิ่มมันมีความสุขอะ
ครับ โอ้ ใช่
ใช่ใช่
คือถ้าชอบอะไรแบบนี้นี่ต้องบอกเลยว่าต้องมาหาพี่หนุ่มเลยนะ
คำว่าของเล่นคือเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นอะไรสำหรับเด็กแล้วนะ
ใช่
ของเล่นมันคือกลายเป็นว่าผมว่ารู้สึกว่าผู้ใหญ่จะเยอะกว่าเด็กด้วยซ้ำมั้งพี่นะตอนนี้ผมว่าผู้ใหญ่น่าจะสะสมมากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ อืม
ใช่
ผมว่าคิดแบบนี้
ซื้ออดีตซื้อความทรงจำซื้อความสุข
ใช่
นะ
ใช่
มันหาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องเก็บเหมือนคนแบบเก็บแผ่นเสียงเก็บอะไรที่มันเก่า
มันเป็นความสุขใช่เป็นความสุขที่ของตัวเองที่ตัวเองรู้ตัวเองดีว่าตัวเองชอบอะไร
ๆใช่ ใช่ โอเคครับพี่หนุ่มอยากให้ฝากถึง เด็กๆสมัยใหม่หน่อยที่เขาเนี่ยอยากจะสะสมเขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงเขาจะหาที่ปรึกษาหรือว่าเขาจะมีข้อคิดยังไงดีๆฝากถึงเด็กพวกนั้นไหมพี่
อย่างแรกก็ต้องให้เขาชอบก่อนถ้าเขาชอบตัวละครอะไร
อืม
ครับ
ให้เขาชอบก่อนว่าเป็นยังไงเนื้อหายังไงเราชอบจริงไหม
อืม อืม
แล้วก็ดูเดินเรื่องมาแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าติดต่อมาทางผมก็ได้หรือไม่ก็จะมาดูที่ร้านก็ได้แล้วมาคุยกัน
มาที่ร้านมาคุย
อ้าว
มาปรึกษากันว่าอยากชอบอะไรอยากได้อะไรเป็นแบบนี้มุมมองเป็นแบบนี้อะไรก็ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่
กันดีกว่า
คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้เราพบเจอกันนะ
ประสบ เจอ
เออ
ประสบพบเจอเนี่ย
กันทั้งคู่เนี่ยเพราะว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเจอตัวเขาเรียกว่าเป็น
ปุ๊บ
ความทรงจำ
ของที่เป็นความทรงจำสมัยก่อน
ความทรงจำของเรา ด้วย
แต่ว่าพอคุยกับพี่เขามันแตกแขนงออกไปเรื่อยๆนะ
ใช่รู้เพิ่ม
ใช่
ได้มีความรู้มากขึ้นนะฮะ
แล้วต้องบอกได้ว่ามันแบบมันรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเพราะมันเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เออว่า
อ๋อ เฮ้ย
เจออะไรอ่ะ
เพราะบางตัว
<laughs>
ลืมชื่อไปแล้วไง
ใช
บางทีเนี่ยพี่เนี่ยผมรู้จักมันชื่ออะไรอะ
่ ใช่
ใช่
ไม่รู้ชื่อมัน
ใช่ใช่ใช่และนี่แหละนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของมันนะ
นะครับ คราวนี้น้องๆหนูสนใจนะฮะอยากจะพูดคุยอยากมาเจอตัวพี่ทำยังไงฮะที่นี่อยู่ที่ไหน
อ่า
ก็
ยังไงบ้าง
ติดต่อมาที่ผมก็ได้มีเบอร์ผมว่า 0897896918
ครับ
หรือไม่ก็
ครับ
มาทาง Facebook เนี่ยบีทอยก็เดี๋ยวน้องขึ้นให้
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้
แล้วผม ที่ตั้งก็จะอยู่ที่สะพานเหล็กสแควร์
ครับ
ครับ
ที่สะพานเหล็กเลย
อ๋ออยู่ที่
ลงมา
ใช่
สะพานเหล็กสแควร์
ใช
ไม่ยาก่
มา
เดินเข้ามาเลย
หาไม่ยาก บอกเขาเลย
ใช่
เขาล็อกเบอร์อะไร
ร้านบีทอย
ครับ
พี่ล็อกเบอร์อะไร
ก็34ถึง39 ถึง
อ๋อ 34 ถึง
39
ที่มันเป็นเวิร์กอ่ะที่มันเป็น
39A นะครับ
ใช่
เวิร์กเข้ามาแล้วมันอยู่ตรงร้านของเล่น
นะต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
ของเล่น
ก็มาได้เลย
สนใจ
แนะนำ
มาคุย
ฮะ
เลยนะร้านบีทอยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราเจอก็คือว่าพี่หนุ่มเองเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก
กันได้เลยครับผม ครับผม
พูดคุยกันเองดีมากครับ
ได้ครับผม
สนุก
แล้วก็อยากจะบอกว่าเด็กๆหลายคนตอนเนี้ย ถ้าอยากสะสมนะ
อยาก
มาหาพี่หนุ่มเดี๋ยวนี้เลย
โอเค มาคุยกับพี่หนุ่มครับมาคุย
ได้
นะครับโอเคไงวันนี้
อยากก็มาเจอกันครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับขอบคุณ
ครับ
มีความสุขมาก
ครับ ครับ
สุดยอดครับ
ครับ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะออกตามหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเราครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วคลิปเราก็พร้อมแล้วเช่นกันครับฉะนั้นไปพบกับช่วง
คลิปมาโชว์
คลิปมาโชว์
โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดมากคุณเฮง
ใครส่งมาคลิป
ท่านผู้ชมส่งมา
โอ้ท่านอื่นเห็นแล้วอยากส่งมามั่งครับ
ง่ายมากๆครับแค่ส่งมาที่เพจ Facebook ของเราครับที่ www.facebook.com/mashowmanthailand ครับ
ย้ำสักนิดนะครับ Mashowman Thailand นะครับเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับผมโอ้โหเป็นไงวันนี้
สนุกมาก
ใช่ต้องบอกเลยว่าเหมือนได้มาย้อนวันวานนะ
ใช่ครับแล้วผมก็อยากจะย้ำสักนิดนึงครับก่อนที่จะปิดรายการไป
ครับผม
ผมมีช่วงเพิ่มขึ้นมา
ครับช่วงอะไร
ช่วงมุกเสี่ยวมาโชว์ฮะ
อ้าวครับว่าไงครับ
ผมหลังจากนี้ไปผมจะเอามุกเสี่ยวๆมุกสาวๆมาทิ้งท้ายก่อนจากทุกครั้ง
โอเคโอเคโอเค
วันนี้ครับขอใช้คำนี้ครับเวลาไว้ขึ้นหนุ่มๆไว้ขึ้นแบบ
ครับผม
status Facebook
ขึ้น status เลยเพื่อบอกสาวๆคนอื่น
นะฮะ ได้ฮะ หลงทางยังหาเจอ
ครับผม
แต่หลงเธอสิเหลือทน
โอเค
เอาไปฮะลาไปดีกว่า
วันนี้ เราขอลาไปก่อนนะครับนิกเล่งหงแล้วก็เฮงเชิญยิ้มยังไงก็วันนี้ฝากความสุขไปกับมุกสวยๆแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเสี่ยวได้
โอ้โหโจรอ่ะ มาหาผมอ่ะ
I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby. I hear your music and it makes me feel good.